V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย เอ็น วัน Mimi จาก Oppo Smartphone กรุงศรี เอส เอ็ม อี
V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi กับความมันในสัปดาห์ที่ สอง ของรอบน็อกเอาท์วันนี้ เรามีความรู้สึกของผู้เข้าแข่งขันจากทีมโค้ชก้องอีก สอง คนที่ผ่านเข้ารอบต่อไปครับ ก็คือบอมและแนทนั่นเอง
เอาละครับตอนนี้อยู่กับบอมนะครับบอม มาโหนี่ชุดเต็มมากเลยนะฮะวันนี้มากับเพลงอะไรครับผม
วันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงครับจะมาเล่นยามากลครับ
เล่นยามากลนะครับมายากล
อ๋อครับ
แล้วต้องแก้อีกทีว่าต้องมาร้องเพลงไม่ใช่เล่นเพลงคือที่ให้บอมเล่นมุกนี้ออกทีวีนะครับเพราะว่า มีพี่ทีมงานบอกมาบอกว่าบอมเนี่ยเล่นมุกนี้กับทุกคนที่เจอกันเลย
ครับ ทุกคนครับบอมเล่นทุกคน
เล่นมุกอะไรนะขออีกที
อ่าวันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงครับจะมาเล่นยามากลครับ
ครับผม
ขอ องค์เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่
วันนี้บอมจะมาร้องเพลงขอบคุณแฟนเพลงครับ
ชอบไหมชอบไหม
ก็ชอบครับ
มั่นใจไหม
วันนี้มั่นใจเต็มร้อยครับ
นี
เพราะว่ามันเป็นสไตล์เพลงของบอมเลยครับ
่
ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า
บอมไม่กังวลครับมาถึงจุดจุดนี้แล้วบอมทำเต็มที่ครับ
นี่ จุดนี้ทำเต็มที่แล้วไม่กังวลเรื่องอะไรเลยมีกังวลเรื่องอะไรไหมต้องมีบ้างนิดนึง
ไม่เลยครับ
ไม่มีเลยเหรอ
วันนี้มาร้องแบบสบายๆครับ
สบายสบายนะครับ
Or is this burning an eternal flame?
ลุคนี้กับเพลง
กับเพลง Eternal Flame ค่ะ
Eternal Flame อ่ะ
น่าใช่
อย่า
<laughs>
มั่นใจแค่ไหนอะไรยังไง
ก็ มั่นใจค่ะมั่นใจคือเพลงร้องแล้วเราก็รู้สึกเหมือนหลุดไปอยู่ในยุคแบบยุคตอนที่เพลงนั้นมันกำลังดังอะที่ Atomic Kitten เอามาร้องก็แบบได้ดีไซน์เสียงร้องเองอะไรเงี้ยค่ะตอนไปตอนไปซ้อมพี่ๆเขาก็โอเคจัดมาเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีพี่ๆ music di คอยบอกว่าตรงนั้นอยากให้ร้องแบบร้องทิศทางของการร้องไปทางไหนอะไรเงี้ยร้องโน้ตสูงขึ้นหรือว่าร้องโน้ตต่ำลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม คราวนี้มาถึงเรื่องของลุคกันบ้างนะครับผมเป็นยังไงบ้างลุคนี้
ทีแรกที่แรกเขินค่ะทีแรกเขินเพราะว่าตอนไป fitting ทีแรกก็ไม่ใช่ชุดนี้
อืม
ใช่ค่ะทีแรกเขาบอกจะให้ใส่กระโปรงแล้วก็เราก็เตรียมตัวเต็มที่ว่าคราวนี้จะได้ใส่กระโปรงปรากฏพอมาเจอปั๊บเปลี่ยนชุดนะคะอ่ะเปลี่ยนก็เปลี่ยนค่ะเราเชื่อใจเราเชื่อใจทีม costume stylist แล้วก็ช่างหน้าช่างผมเรา
อืม ไม่ เป๊ะ
ใช่พอเปลี่ยนออกมาทีแรกก็เขินค่ะคือไม่เคยแต่งตัวแบบนี้เลยแล้วก็ไม่ไม่ไม่คิดจะแต่งอ่ะ
V Reporter Presented by TrueMove H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ เครื่องดื่มโค้ก
น้องบอมที่มาพร้อมกับเพลงที่เป็นตัวเองอย่างขอบคุณแฟนเพลง ที่ทำให้ในการน็อกเอาท์ครั้งนี้ เขาคือหนึ่งในผู้ที่ผ่านเข้ารอบ เรามาฟังความรู้สึกเขาหลังจากลงมากันดีกว่าครับ
ไออุ่น การุณจากแฟนเพลง
ครับ
ถามย้อนกลับไปนิดนึงถึงความตื่นเต้นบนเวทีตั้งแต่ก่อน ที่จะจับกลุ่มเลย ตอนนั้นคิดไหมว่าเราจะได้ร้องอยู่โซนไหนกับใครอะไรยังไง
บอมไม่เคยคิดเลยครับว่าจะร้องอยู่โซนไหนคิดแต่จะร้องอย่างเดียวครับ
มีวิธีในการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองยังไง
ก็ทำใจให้สบาย ก็เหมือนเดิมอย่าคิดว่าคนดูเยอะครับ ก็มันก็จะโล่งใจเองครับ
เปิดมาคนแรก
เป็นพี่ก๊อฟครับ
เป็นกอล์ฟก่อน ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็พี่ก๊อฟเสียงดีมากครับแถมเล่นกีตาร์เก่งด้วย
เราอยู่ข้างหลังเนอะ
ครับ
มองเห็นภาพข้างหลังตอนนั้นเป็นไงรู้สึกยังไง
รู้สึก ดีใจดีใจกับพี่ก๊อฟครับที่ ร้องออกมาได้ดี
ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง
รู้สึกว่าไอ้นี่มันร้ายขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ รู้สึกว่าเสียงเขามีความมั่นใจขึ้นเยอะนะครับ ก็ น่าจะไปได้ไกลนะบอมนะครับ
คุณบอมนี่ตัวเล็กแค่นี้ดิฉันยังหันไปถามกล้องสิบหกนะเนี่ยชอบชอบคนนี้มาก
ค่ะ ขอบคุณโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ และคนที่โค้ชก้องจะเลือกก็คือ
ตัวเล็กคนแรกเลยแล้วกัน บอมครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณบอมด้วยนะคะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะมานี่เลย
ตอนที่พี่ก้องพูดว่าขอเลือก ตัวเล็กคนแรกของทีม
โอ้
บอม
บอมไม่น่าเชื่อครับว่าจะเป็นไอ้ตัวเล็กก่อนนะครับ บอมไม่ได้เรียนอะไรมาสักอย่าง คือร้องอยู่คนเดียวที่บ้านครับ ไม่ได้ฝึกฝนอะไรมาเลยครับ ขอขอบคุณพี่ก้องนะครับที่ให้บอมมาถึงจุดจุดนี้ บอมว่าจุดจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เกินฝันของบอมแล้วครับ ขอบคุณครับ
V Reporter Presented by TrueMove H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี All New Corolla Altis S Sport
มาถึงสาวคนสุดท้ายที่ผ่านเข้าไปยังรอบการแสดงสด นั่นก็คือคุณแนทครับ เรามาฟังความรู้สึกของเธอหลังจากที่เธอเอาเพลง Eternal Flame ขึ้นไปทำให้โค้ชแต่ละคนประทับใจกันดีกว่าครับ
Close your eyes, give me your hand, darling.
ตื่นเต้นไหมอ่ะ
ตื่นเต้นที่แรกนึกว่าจะไม่ตื่นเต้นค่ะแต่พอถึงเวลาไปยืนอยู่ข้างๆเวทีมันแบบ จะถึงแล้วจะถึงแล้วคือตอนดูเพื่อนเนี่ยเราเราเราสงบเพราะว่าเราฟังเขาร้องแล้วก็หลายๆคนเซอร์ไพรส์อย่างเช่นน้องบอมเนี่ยบอมเนี่ยปกติเวลาอยู่ในกลุ่มด้วยกันเนี่ยบอมไม่เคยร้องลูกทุ่งให้ฟังเลยร้องเพลงป๊อปร้องเล่นหรือไม่ก็ดีดกีตาร์เล่นอย่างอื่นจนวันนี้ค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้ฟังบอมร้อง มันแสบมากอะร้องดีอะคือร้องดีไปเลยดีตายไปเลยหรืออย่างเจ้าก๊อฟอย่างเงี้ยค่ะคือก๊อฟเนี่ยปกติเวลาอยู่ในห้องด้วยกันเขาก็จะแบบคือเล่นกีตาร์ร้องเพลงตลอดเวลาเราก็เลยรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนเขาเป็นเป็นตู้ตู้ดนตรีอะค่ะแต่พอถึงเวลาที่แบบก๊อฟไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเล่นกีตาร์แบบโอ้ยมันเป็นโชว์ของน้องอะมันใช่อะพี่จอนเนี่ยจะเป็นแบบ เฮียเฮียเป็นแบบเป็นลุงลุงอยู่ในกลุ่มอะไรเงี้ยเพราะว่าอาวุโสสุดอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบคุยเล่นกันสนุกสนานแต่ว่าหมัดเด็ดของพี่จอนคือด้วยความที่ประสบการณ์ชีวิตเยอะอะค่ะพอขึ้นไปอยู่บนเวทีเนี่ยโหรุ่นใหญ่แพรวพราวคือดูหล่อทุกคนดูหล่อมาก
แนทนี่เขาเหนือเหนือตลอดนะคะจะมีรายละเอียดมากมายในเพลงเพลงเดียวเยอะแยะเลย โดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่เขาต้องใส่ลงไปเสมอความเป็นแจ๊สมีโน้ตแจ๊สอยู่ในนั้นอยู่ตลอดนะคะ
คือทุกคนมีสิทธิ์จะถูกเลือกหมดนะคะเพราะว่าคือต่างคนต่างเหตุผลนะคะพี่ก้องเขาอาจจะมีเหตุผลที่ เราก็คาดเดาไม่ได้
อืม
คือมันมันอย่างที่พี่ก้องบอกไม่ใช่ว่าใครเก่งแล้วจะได้เข้ารอบหรือว่าใครทำได้ดีที่สุดแล้วจะได้เข้ารอบคือพี่ก้องเลือกเพราะว่าเห็นศักยภาพและเห็นอะไรบางอย่างในตัวคนนั้นถึงได้เลือกไปก็เริ่มแบบ จะใช่แล้วปะว่าจะใช่แล้วปะว่าคือในใจเนี่ยในใจลองเรียกชื่อคนอื่น <laughs> พอถึงตอนนั้นถึงจุดหนึ่งเราก็เลยแบบว่าเออแล้วแต่พี่ละกัน
ก็ขอเลือกคนที่เป็นตัวแทนให้กับทีมเราที่จะไปแข่งขันต่อไปนะครับ ขอเลือกแนทครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณแนทด้วยนะคะ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะ
คืออยู่ด้วยกันมาเป็นเดือนนะเนาะคือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ขึ้นไปยืนร้องเพลงพร้อมกันสี่คน มันก็บรรยากาศคล้ายๆเหมือนตอนเราอยู่ในห้องเก็บตัวค่ะคือทุกคนก็จะร้องซ้อมของตัวเองอะไรเงี้ยพอขึ้นไปยืนด้วยกันเนี่ยก็เลยได้แต่ส่งกำลังใจให้กันซึ่งรู้สึกว่าคือ มัน work อะมันมัน work มากคือเราไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วก็คืออย่างน้อยเนี่ยครั้งสุดท้ายก่อนจะแยกย้ายกันไปเนี่ยก่อนที่ไม่ว่าใครจะไปหรือใครจะอยู่เราเราเราได้ร้องเพลงด้วยกันนั่นคือสิ่งที่ทุกคนรักแล้วก็มาเวทีนี้เหมือนกัน
เรื่องราวความรู้สึกของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด เรามีมาให้ชมกันแบบนี้ทุกๆวันกับ V Reporter Presented by TrueMove H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หนึ่งทุ่มถึงทุ่ม สิบห้า กับความคมชัดแบบ เอช ดี ทาง True Visions ช่อง สามสี่หก Popular Zone ช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด และแบบปกติทางช่อง TrueMusic TrueVisions ช่อง สามห้าเจ็ด ห้ามพลาดนะครับ